สนับสนุนโดย ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เครื่องปรับอากาศ Electrolux รุ่น Vita Plus
คุณผู้ชมคะช่วงพบหมอในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของภัยร้ายที่อาจจะไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนนั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะคะถ้าเกิดขึ้นกับใครแบบเฉียบพลันแล้วต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะทั้งนี้เนี่ยโรคหลอดเลือดหัวใจอาจจะเป็นคุณหรือคนรอบตัวกำลังเสี่ยงหรือมีอาการก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงอาการและก็วิธีการดูแลรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจพร้อมๆกันที่โรงพยาบาล Thainakarin กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือนายแพทย์อุฬารนะคะวงแก้วอยู่ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาล Thainakarin นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
ซึ่งเกิดเฉียบพลันได้และอันตรายเพราะฉะนั้นย้อนถามคุณหมอก่อนเลยว่าตอนนี้อุบัติการณ์การเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยในโลกเราคนเราเนี่ยฮะ
ในโลกก่อนเลยนะคะ
ในโลกเราทั้งโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกสำรวจว่ามีคนตายปีละประมาณ56ล้านคน นะครับ
ใช้คำว่าตายเลยใช่ไหมคะ
ครับเสียชีวิต
56 ล้านคนเลยเหรอคะ
56ล้านคนต่อปีทั่วทั้งโลกนะครับ
นี่ยังไม่พูดถึงคนที่เป็นคนที่เจ็บคนที่รักษา
30 ใช่อันนี้เอาแค่เสียชีวิตครับ
เอาคนที่ตายก่อนเลยโหเยอะจังค่ะ
17.5 ล้านหรือ 30%เนี่ยเป็นจากโรคหัวใจและหลอดเลือด
อ๋อ
นะเสียเป็นโอกาสเสียชีวิตอันดับต้นๆของโลกเลย
อันนี้ 35% จากคนที่เป็นโรคทั้งหมดหรือคนที่เสียชีวิตทั้งหมดคะ
คนที่เสียชีวิตทั้งหมด
รวมอุบัติเหตุรวมทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างแล้ว
35% เยอะมาก
จากสงครามจากอุบัติเหตุทุกอย่างปีหนึ่ง56 ล้านคน 30%เนี่ยเป็นจากโรคหัวใจ
โอ้
หัวใจและหลอดเลือด
เยอะมาก
เยอะมากครับแล้วก็ 80%ของคนที่เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มประเทศอย่างเราเนี่ยกำลังพัฒนา ครับ 80%ของโรคหัวใจและหลอดเลือดที่เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่
อันนี้มันน่าคิดว่าเราดูแลหัวใจไม่ดีหรือจริงๆแล้วเราอายุยืนขึ้นแล้วหัวใจเขาไม่ควรที่จะต้องอยู่นานขนาดนั้นมันหมดอายุ
เป็นทั้งสองอย่างครับจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอายุยืนขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเจอโรคนี้ก็จะมากขึ้น
งั้นจากที่เคยสบายใจว่าตัวเองแข็งแรงดีมากจะสงสัยตัวเองมากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอาการที่บอกได้ว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเป็นอย่างไรคะ
ครับ อาการที่บ่งบอกว่าเราเป็นโรคหัวใจ ขาดเลือดเนี่ยก็คืออันแรกเนี่ยที่คลาสสิกเลยก็คืออาการอึดอัดแน่นหน้าอกนะ
อืมเหมือนในหนัง
แต่ถามว่าอึดอัดแบบไหนเนี่ยถ้าเคยดูละครเนี่ยก็จะพบว่ามือกุมหน้าอกเหมือนถูกบีบนะก็คือ ฝรั่งเขาจะใช้คำว่า squeezing คือเหมือนถูกเค้นหน้าอก
ค่ะ อ๋อเหมือน
นะจะไม่ใช่เจ็บแป๊บๆเหมือนถูกแทงแต่ว่าคนเขาจะบอกว่ามันบอกจุดไม่ถูกแต่มันเหมือนมีอะไรมาเค้นหน้าอกบางคน
บีบ เหมือนบีบ
ก็บอกว่า
ส้มมะนาว
บางคนก็บอกว่าเหมือนสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองสมัยก่อนเล่มใหญ่ๆสองเล่มวางบนหน้าอกมันบอกจุดไม่ถูกแต่มันหนัก
หนักหนัก อ
นะบางคืนก็จะมีร้าวขึ้นกรามไปหาหมอฟันบางคนก็ร้าวไปแขนอะไร
ม อ๋อร้าวขึ้นได้ร้าวลงได้
ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าก็จะมีส่วนน้อยที่เจ็บแบบไม่ชัดเจนเจ็บแบบแป๊บๆหรือส่วนใหญ่ในผู้สูงอายุ
ค่ะ
คนไข้เบาหวานหรือผู้หญิงนะบางคนไม่มีอาการเลยแต่มาด้วยแบบว่าเหงื่อออกมากผิดปกติแล้วจะวูบ
ไม่เจ็บหัวใจก็ได้
ไม่เจ็บ
แต่ไปมีอาการอย่างอื่นที่แทบจะเดาไม่ได้เลยว่าจะไปโรคไหนดี
ใช่ คือบางคนเนี่ยไม่ถามว่าแน่นหน้าอกไหมไม่แน่นแต่ว่าคนไข้ออกแรงทีไรวูบทุกทีหรือว่าเวลากลั้นหัวใจเหงื่อออกแล้วเหงื่อออกแบบผุดทั่วตัวแล้วก็วูบไปนะครับไปตรวจพบ
โอ้ เหงื่อออก เหงื่อออกนี่เคยได้ยินค่ะอาจารย์ที่บอกเหงื่อออกฝ่ามือใช่ไหมคะ
ครับ เหงื่อออกฝ่ามืออาจจะไม่ใช่เหงื่อออกจากโรคหัวใจเนี่ยจะออกเป็นเม็ดเลยทั่วตัวเลยนะครับเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายอะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบประสาทอันเดียวกันที่กระตุ้นการหลั่งเหงื่อ
อ๋อทั้งตัวเลยเหรอะคะ
นะส่วนเหงื่อออกตามฝ่ามือตามซอกรักแร้อันนั้นจะเป็นระบบประสาทอัตโนมัติอันนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะที่วิตกกังวล
อ๋อ อืม อาชีพมีผลไหมคะว่ากลุ่มใดเสี่ยงมากกว่ากลุ่มใด
กลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ
อีกแล้ว ค่ะ
นะวันๆหัวใจแทบไม่ต้องออกแรงเลยคือเป็นม้าก็เป็นม้าที่อยู่ในคอกไม่เคยวิ่งเลยนะไม่เคยได้มีการทดสอบเลยว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตอนออกแรงคนที่
อืม
อยู่ในเมืองที่มีอาหารขยะเยอะนะครับอาหารที่มีไขมันสูงกินของทอดเยอะกินผักน้อยนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคอ้วนนะโรคอ้วนเองก็เป็นความเสี่ยงของโรคเบาหวานความดันไขมันสูง
ค่ะ
นะแล้วบางคนทำงานเครียดต้องสูบบุหรี่พวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือดหมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความเสี่ยงหลักๆเนี่ยก็คืออันที่หนึ่ง ประวัติครอบครัว
ค่ะ
นะถ้าเรามีประวัติญาติพี่น้องเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุตั้งแต่อายุน้อยๆนะก็แสดงว่าเราก็มีโอกาสคล้ายๆเขานะถ้าสังเกตดูอันนี้จะเป็นคำถามที่เวลาเราไปสมัครประกันชีวิตเขาจะถามสิ่งพวกนี้ถ้าใครตอบหลายๆข้อเบี้ยประกันก็อาจจะสูงนิดนึง
อืม ค่ะ ยะเคยมีญาติเป็นไหมเคย่ไหมเคยไหมอืม
นะ ใช คุณพ่อคุณแม่ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างเป็นเบาหวานไหมน้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่าไขมันสูงไหมความดันสูงหรือเปล่าสูบบุหรี่ไหม
อืม ค่ะ
นะพวกนี้เป็นปัจจัยหลักๆหมดเลยนะครับ
อืมแสดงว่าไม่ใช่เป็นเพราะใช้หัวใจหนักแต่ถ้าหัวใจไม่ได้ถูกใช้ในเวลาที่ควรใช้ก็ทำให้เขาเป็นโรคได้เหมือนกัน
ใช่ครับหัวใจเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์ถ้าเราขับรถแล้วรถยนต์เราได้วิ่งทางไกลบ่อยๆเครื่องจะดีแต่ถ้าเราขับในเมืองรถติด
อืม ค่ะ
ขับหยุดขับหยุดเครื่องจะเสียเร็ว เพราะฉะนั้นในคนที่มีการออกกำลังกายประจำที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
aerobic exercise คือออกกำลังกายนานนิดนึงประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อเนื่อง
ค่ะ อย่างน้อยค่ะ
สัก 3สัปดาห์ต่อสัปดาห์3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยพวกนี้หัวใจจะดี
3 ครั้งต่อสัปดาห์ อ
นะแต่ในืรายที่ไม่ออกแรงเลยออกทีก็แบบว่าหัวใจเต้นเร็วเพราะความเครียดเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดแล้วเดี๋ยวก็ไม่ออกแรงเลยพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนรถ
ม อย่างนี้ไม่ดี
ขับติดขับติด
อ๋อ โหเห็นภาพมากเลยค่ะอาจารย์อธิบายดีมากแต่ว่าเห็นบอกว่าโรคหลอดเลือดหัวใจจำแนกได้เป็นหลายอย่างด้วยแบ่งยังไงดีคะ
จริงๆแล้วเนี่ย เราแบ่งคร่าวๆเป็นชนิดเฉียบพลันกับเรื้อรังนะถ้าในความหมายสมมติว่าเรากำลังมองโรคโรคหนึ่งว่าหลอดเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยสมมติแบ่งเป็น10ส่วน
อ๋อค่ะ
นะครับคนคนนี้หลอดเลือดมีไขมันไปจับสักประมาณ 3ส่วนแล้วก็คงที่เท่านั้นตลอดเพราะฉะนั้นตรงบริเวณที่
ค่ะ
ตีบ ไป3ส่วนเนี่ยเหลืออยู่7ส่วนเนี่ยก็จะเป็นคอขวด นะเวลาอยู่เฉยๆเลือดก็อาจจะไปเลี้ยงหัวใจพอแต่เวลาเข้าไปวิ่ง100เมตรหรือเดินขึ้นไปใน5ชั้นบริเวณคอขวดเลือดอาจจะถูก limit ทำให้ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอใช่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คนไข้ขึ้นบันได5ชั้นทีไรก็จะแน่นหน้าอกทุกที
มันอั้นมันอั้นอืม อ่า
แต่ถ้าวันดีคืนร้ายไขมันที่ไปพอก 30% หรือ 3 ใน 10 ส่วนเนี่ยเกิดกระเทาะแตกออก
ค่ะ ค่ะ
นะเกิดเป็นแผลภายในหลอดเลือดที่มีน้ำเลือดอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเลือดมันเจอแผลที่ไหนเนี่ยมันจะเกิดริ่มเลือดไปอุด
ค่ะ อืม
จากเดิมที่เกิด มีไขมันอยู่ 30% และมีริ่มเลือดไปอุด 70% นะฮะหลอดเลือดนั้นจะตันทันทีอันนี้เราเรียกว่าภาวะเปลี่ยนจากเรื้อรังเนี่ยเป็นเฉียบพลัน
โอ้ น่ากลัว
นะก็จะมี
อ่าเกิดเหตุเฉียบพลัน
หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันคนไข้จะเคยเดินขึ้นบันได5ชั้นแน่นหน้าอกเดี๋ยวนี้เดินไปห้องน้ำเริ่มแน่นหน้าอก นะ
อืม
บางครั้งอยู่เฉยๆก็แน่นหน้าอกขึ้นมาเหงื่อแตก นะถ้าคนไข้บางคนคิดว่าเอ๊ะสงสัยกรดไหลย้อนมั้งแน่นหน้าอกไปกินยาลดกรดไหลย้อน
ค่ะ
นะรอนานไปส่วนใหญ่พวกนี้จะมีสัญญาณเตือนมาล่วงหน้าสัก 2-3 วัน
อ๋อนี่วินิจฉัยไม่ตรงอีกอืม
ใช่แต่ว่าคนเรามักจะมีความเชื่อว่าเราไม่น่าจะเป็นอะไรนะเราจะเข้าข้างตัวเองตลอด
โอ้ยคำพูดนี้เป็นคำพูดยอดฮิตที่ทุกคนบอกตัวเองมาก
นะ ใช่เพราะเราไม่อยากได้ข่าวร้ายเราก็จะรู้สึกว่าแน่นหน้าอกเหงื่อแตกสงสัยอากาศร้อนมั้ง
อืม ค่ะ
กรดไหลย้อนมั้งคนไข้ก็จะลองรักษาตัวเองดูถ้าคนคนนั้นโชคร้ายเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาไม่ถึงโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไม่แน่ว่าเราอาจจะเป็นถึงขั้นต้องผ่าตัด ถ้าต้องผ่าตัดจริงๆคนไข้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
คือโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยการรักษาในส่วนของแพทย์เนี่ยจะมีอยู่3ส่วน
ค่ะ
นะครับอันแรกก็คือการใช้ยาซึ่งไม่ว่าคนไข้จะไปทำบอลลูนหรือผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็ต้องใช้ยาตลอดชีวิต
ผ่าตัดเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาใช้ยาในการควบคุม
ต้องทานยาตลอดชีวิตทำใจเลยครับเป็นโรคนี้เนี่ย
ค่ะ
เหมือนมีวิตามินกินไปตลอดชีวิตนะเพื่อให้อายุยืนนะครับ
ค่ะ
อันที่2ก็คือถ้าการรักษาด้วยยาเริ่มไม่ได้ผลนะครับเริ่มยาคุมไม่อยู่ นะครับเหนื่อยง่ายขึ้นแน่นหน้าอกง่ายขึ้นไป test แล้วผล test ไม่ค่อยดีไปเดินสายพานแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของกราฟเยอะมากนะที่ stage ต้นๆ
ค่ะ
อันนั้นนะเราจะต้องไปฉีดสีดูหลอดเลือดนะครับแล้วก็ ถ้าหลอดเลือดเนี่ยตีบมากเนี่ยก็อาจจะต้องทำบอลลูนนะบอลลูนก็คือใส่ลูกโป่งเข้าไปอัดไขมันที่ตีบอยู่
อืม
30-70% นะให้เปิดออกเป็น 100% เหมือนเราไปลอกท่อ
อ
นะครับอันนี้ไม่ต้องผ่าตัดนะครับอันนี้เราแค่ใส่สายไปในหลอดเลือดคนไข้ไม่ต้องดมยาสลบ
ืม ไปล็อกท่อ
นะครับไปลอกท่อไปเปิดหลอดเลือดซะ ถ้าสมมติว่าฉีดสีแล้วโอ้โหท่อนี้ตันสนิทนะหรือถนนนี้ซ่อมไม่ได้แล้วอันนี้เราต้องตัดถนนใหม่ที่เขาเรียกว่าบายพาส
อ๋อ
นะเราก็จะผ่าตัดโดยเอาหลอดเลือดของคนไข้เองเนี่ยที่ขาหรือที่แขนเนี่ยมาจ้ำหัวจ้ำท้ายข้ามจุดที่ซ่อมไม่ได้เพื่อตัดถนนใหม่ให้เลือดเนี่ย
อ๋อจำหัวจำไทยแล้วสร้างถนนเส้นใหม่เป็นบายพาส
ใช่สร้างท่อใหม่ให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายที่ตีบตันได้นะครับ
อ๋อ
พวกนี้ในรายที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องมีการ train คนไข้ก่อนถ้าเป็นกรณีไม่ฉุกเฉินนะ
ค่ะ ค่ะ
train สภาพปอดเพื่อให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวจากการผ่าตัดเร็วเขาเรียกว่าทำกายภาพบำบัดของหัวใจหรือ cardiac rehab นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะต้องตรวจดูสุขภาพในช่องปากฟันผุมีไหม นะครับประเมิน คือพูดง่ายๆว่า เราไม่อยากจะมาหยุดยาต้านเกล็ดเลือดหลังผ่าตัดนะแล้วเราไม่อยากให้มีการติดเชื้อโดยที่เราไม่ทราบเชื้อในช่องปากเนี่ยมันหลุดเข้าแสเลือดบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เราจะต้องดูแลสุขภาพคนไข้ถ้าพอมีเวลาเตรียมพร้อมก่อนผ่าตัดเนี่ยเพื่อให้เขาฟื้นตัวและภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดน้อยที่สุด
โอ้ ไม่ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ซับซ้อนด้วย
ซับซ้อนครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมทั้งหมดต้องพร้อมและต้องควบคุมทุกอย่างได้จริงๆแต่ทีเนี้ยผ่าตัดเนี่ยก็จะไม่เหมือนคนเป็นหวัดคนเราจะผ่าตัดโรคหัวใจทันทียังไงเลือกแน่ๆคนเลือกโรงพยาบาล Thainakarin เพราะว่าทีมพร้อมยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ย การรักษาโรคหัวใจเนี่ยสำคัญตั้งแต่เวรเปล นะตั้งแต่รปภ.ที่โบกรถเข้าหน้าโรงพยาบาล
โอ้ ค่ะ
เชื่อไหมว่าโบกรถผิดไปเสียเวลาหาที่จอดรถ5นาทีเนี่ยอนาคตเปลี่ยนเลยนะครับ
จริงคือแค่วนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในภาวะที่โรคเฉียบพลันอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง เป็นทำงานเป็นทีมตั้งแต่รปภ.เวรเปล
อืม
ในส่วน front ในการสกรีนคนไข้คนไข้บางคนบอกว่าฉันอยากจะมาพบหมอคนนี้แต่พยาบาลที่
โอ้ train ตั้งแต่ข้างหน้าเลยเหรอคะ
screening บอกว่าคุณมีอาการยังไงอาการอย่างนี้คุณไปพบหมอไม่ได้คุณต้องเข้าห้องฉุกเฉิน แล้วให้หมอมาพบคุณเพืราะคุณไม่ควรจะไปรอคิว
อ ม
ถูกต้องไหมครับคุณไปรอคิวครึ่งชั่วโมงคุณก็อาจจะ ไปฟุบหรือว่าไปเสียชีวิตตอนขณะรอแพทย์ก็ได้
ค่ะ
จากห้องฉุกเฉิน ก็ต้องมีทีมแพทย์ห้องฉุกเฉินนะแพทย์อายุรกรรมสกรีนเบื้องต้นแพทย์โรคหัวใจถ้าดูแล้วต้องฉีดสีทำบอลลูนก็ต้องเป็นแพทย์ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
interventionist หรือว่าแพทย์ที่ทำหัตถการถ้าดูแล้ว ทำได้ทำเสร็จก็ต้องไปอยู่หอผู้ป่วยโรคหัวใจซึ่งเป็น
ค่ะ
system เฉพาะที่เราไม่ปะปนกับคนไข้ติดเชื้ออย่างอื่น
อ๋อ
นะครับเป็นระบบที่สะอาดแล้วก็มีพยาบาลกับคนไข้1ต่อ1นะครับคืออาจจะไม่สะดวกบ้างแต่ว่าเป็นคนไข้ในภาวะวิกฤตซึ่งเราต้องเฝ้าเหมือนไข่ในหินมีอะไรแพทย์ต้องรู้เร็วที่สุด
โหพร้อมมาก ว้าวค่ะ
นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะมีนักกายภาพนะฮะมี นักโภชนากรมาสอนวิธีกินคนไข้สอนวิธีปฏิบัติตัวมีการทำ pre-test post-test ก่อนออกจากโรงพยาบาลว่าคนไข้มีความเข้าใจโรคของเขาหรือเปล่าและมี awareness ในการจะ detect ความผิดปกติหลังกลับไปบ้านไหมเพราะว่าเขารอดแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่หมายว่าครั้งต่อไปเขาจะรอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงให้เขากลับมาหาเราเร็วที่สุดถ้าเขามีปัญหา
อืมเพราะอะไรเขาต้องช่วยเรา
นะ ใช่แล้วก็ถ้าในที่สุดแล้วเยียวยาไม่ได้ถนนซ่อมไม่ได้แล้วต้องผ่าตัดทีนี้ก็อยู่ในทีมมือของทีมศัลยแพทย์ผ่าตัด
ค่ะ อ๋อส่งต่ออีก
ต้องเป็นทีมผ่าตัดหัวใจโดยตรงเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่รปภ จนถึงแพทย์ผ่าตัดเนี่ยจะต้องอยู่ในทีมเดียวกันต้องคุยภาษาเดียวกันเข้าใจความเร่งด่วนเหมือนกัน นะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยนอกจากจะเข้าใจเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจที่จริงๆแล้วเป็นโรคที่เกิดขึ้นเยอะๆอย่างเมื่อกี้ฟังสถิติก็รู้แล้วเข้าใจก็ไม่ได้น้อยแล้ววันนี้เข้าใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะยังมั่นใจแน่ๆว่าทีมแพทย์ศูนย์หัวใจของโรงพยาบาล Thainakarin พร้อมจริงๆพร้อมตั้งแต่ก่อนจัดการได้ผ่ารวมถึงชีวิตหลังจากผ่าตัด
ครับ
มันจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นและควบคุมได้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยชีวิตคนมานักต่อนักแล้วเพราะว่าโรคนี้หมายถึงการเสียชีวิตส่งผลจริงๆนะคะขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์อุฬารวงศ์แก้วนะคะจากศูนย์หัวใจโรงพยาบาล
ครับผม
Thainakarin ค่ะคุณผู้ชมคะอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถดูแลโรคหลอดเลือดหัวใจให้ไกลห่างจากเราได้นั่นคือเรื่องของอาหารค่ะเพราะฉะนั้นช่วงหน้ากลับมากายใจ Lifestyle Cooking ค่ะ